แต่ตัวนี้มันจะแยกออกเป็น3ทางคือตัวนี้มันจะมี3ตา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทางช่อง shop888 นะคะ วันนี้ทางช่องนะคะจะมีตัวสินค้าที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์เกี่ยวกับประปาเกี่ยวกับการเกี่ยวกับท่อน้ำนะคะ เกี่ยวกับ ตัวเครื่องซักผ้าจะเป็นสายตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นใครขายนะคะ ตัวนี้จะเป็นปกติเขาจะขายกันแค่ เส้นตรงๆนะคะ แต่ตัวนี้มันจะแยกออกเป็น3ทาง คือตัวนี้มันจะมี3ตา ตัวนี้คอยเชื่อมอยู่มันคือท่อระบายน้ำของไอตัวเครื่องซักผ้านะคะหัวปลาย3หัวเขาจะเป็นตัวนี้สำหรับเสียบเข้ากับ เครื่องซักผ้าเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะสำหรับคนที่มีเครื่องซักผ้า2เครื่องแล้วต้องการที่จะให้ท่อน้ำทิ้งมันออกมาแค่ท่อเดียวก็คือตัวนี้เป็นตัวเชื่อมตัวนี้ก็คือจะไปใส่อยู่ที่เครื่องซักผ้าถ้ามี2เครื่องนะคะก็คือแยกไปอย่างนี้แล้วตัวเนี้ยเราก็เอาไปหย่อนที่ท่อน้ำทิ้งนะคะเอาไปใส่ที่ท่อน้ำทิ้งเราหรือเราอาจจะมีตัวที่ ตัวยาง รัดตัวเนี้ยอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปสวมกับท่อน้ำทิ้งให้มันพอดีนะคะตัวนั้นทางเราก็มีเดี๋ยวจะเอามานำเสนอในคลิปถัดไปนะคะโอเคเรามาดูตัวนี้กันก่อนคือตัวนี้ก็จะเป็นตัว ท่อน้ำทิ้งแบบ3ทางตัวนี้ก็จะยาวนะคะตัวขา ตรงนี้มันยาวอยู่ที่40 เซนนะคะตัวขา3ทางตัวขา3ทางวายตัวนี้ยาวอยู่ที่40เซนส่วนตรงสายท่อน้ำทิ้งนะคะมันจะยาวอยู่ที่ประมาณ70เซนนะคะ ตัวนี้ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะมันติดมาแบบนี้เลยมีลูกค้าบางท่านอยากได้แค่แบบสั้นกว่านี้จะบอกถามว่าจะไปตัดต่อเองได้ไหมอันนี้ตอบเลยนะคะว่าไม่ได้ไม่สามารถดึงออกจากกันได้นะคะเพราะว่ามันมาเซตของเขาจะมาแบบนี้ก็คือต้องใช้แบบนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวที่ ขายดีที่สุดขายดีเขาเรียกว่าสินค้าแนะนำในร้านเลยค่ะเป็นสินค้าขายดีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายหมดนะคะตัวนี้ช่วงนี้ขายดีขาดของขาดมากกำลังรอสินค้าเข้ามาถ้าใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้นะคะที่ www.shop888mall นะคะหรือว่าไลน์ส่วนตัวนะคะดลพิชชานะคะ DOLPITCHA ดลพิชชานะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ